สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลุงหรอยชวนชิมนะวันนี้อยู่ที่เกาะยอครับ วันนี้เราจอดรถไว้ตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปกินอาหารที่อร่อยเขาบอกว่าร้านแถวนี้โกชัยเนี่ยเปิดมาหลายปีเดี๋ยวเราไปดูร้านโกชัยกันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปหาร้านก่อนครับ โอ้มาเจอแล้วเนี่ยโกชัยซีฟู้ด เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปหาเจ้าของร้านกัน
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลุงร้อยสวัสดีครับลุงร้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โกชัย
ครับผม
ที่นี่ขายอะไรขายอะไร
ร้านผมขายซีฟู้ดเป็นร้านซีฟู้ด
เปิดมานานแล้ว
เปิดมานานเป็น10 ปีแล้วเป็น
โอ้เป็น 10 ปี
10 ปีแล้ว
เอาอยู่ติดทะเล
ใช่เป็นร้านดั้งเดิมอยู่ติดทะเลบรรยากาศดีผมขอเชิญลุงร้อยไปนั่งกินข้าวกันก่อน
เออ ไป ไป ไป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 
ครับครับเชิญครับ
ครับครับโอ้โห
ผมขออนุญาต
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อันนี้ตอนนี้ก็ปลาก็ไปเลข5อะไรครับ
เอาห้างนิดเดียวยังอ่อนจะแกกเลยนะอะไรลุงตุงนังไปหมดเลยกูใช่
ครับตอนนี้เขาเลี้ยงปลากระพง
เรียบร้อยครับผม
ผมใช่เลี้ยงปลากระพงของเกษตรกรได้รับมาตรฐานจาก GI
โอ้ได้ EI ด้วย
ผม ได้ GI ด้วย
โอ้โห
แล้วก็ผมก็จะได้ปลากระพงจากเกษตรกรเนี่ยมา ถือว่าวัตถุดิบของผมเนี่ย
โอเคโอเคเข้าใจ
สดแน่นอนครับผม
วันนี้ ลุงหรอยได้ไปดูใน Google มั่งในข่าวต่างๆหลายเรื่องหลายราวเขาบอกว่าร้านโกชัยเนี่ยมีอาหารอร่อย แล้วก็มีของสดๆทั้งนั้นเลย วันนี้อยากให้แนะนำเมนูก่อนอันนี้เป็นเมนูแก
แกงส้ม
งส้ม
ปลากระพง
อันนี้ตัวเป็นๆไหมเมื่อกี้
ตัวเป็นๆดิกๆเลย
ตัวเดียวหนึ่งทำได้หลายเมนูไหม
ครับหลายเมนูปลากระพงทอดน้ำปลา
อ๋อนี่สมมติลูกค้าต้องการทั้งตัว
ครับ
แล้วก็แบ่งสัดส่วนสั่งให้เราทำได้หมดเลย
ได้
ปลากระพงนะครับท่านผู้ชมครับปลากระพง สามน้ำที่นี่มีหนึ่งเดียวในโลกที่อื่นไม่มีนะครับปลากระพงสามน้ำมีที่สงขลาเกาะยอเท่านั้นอีกเมนูหนึ่งอีกเมนูนี้เป็นปลาอะไร
เมนู ปลามีหลัง
ปลามีหลังหรือปลาดุกทะเล
ปลา ดุกทะเล
ปลาดุกทะเล
ชาวบ้านเขาเป็นคนดักไฟมาดักหาอยู่ในลุ่มน้ำทะเลสาบจังหวัดสงขลาอยู่
อีกเมนูหนึ่งอันนี้ดังมากเลยแต่ผม
ปลาดำ
หมึกผัดดำทำไมถึงชื่อหมึกผัดดำ
ใช่ ปลาดำเพราะว่าเราใส่ดีไปในนี้และรสชาติก็จะกลมกล่อมกินดี
อีกหนึ่งเมนูก็ใช่
ก็เป็นเสนอเมนูทั่วไปเป็นปูดำไก่ผัดผง
โอ้นี่ปูดำ
ปูดำ
โอ้มันจะปูม้าละ
ปูดำครับ
โอ้ย
เป็นปูดำไก่ผัดผงกะหรี่
ปูดำนี้เลี้ยงในสงขลาหรือว่ามาจากไหน
อยู่ในสงขลาเหมือนกันเป็นของเกษตรกรในสงขลาที่หากั้นอยู่ในแถวเนี้ย
โอ นี่มีไข่ด้วย
ครับมีไก่
โอ้อันนี้ข้าวผัดปู
ครับข้าวผัด
ข้าวผัดปูเครื่องเคียงเยอะจัง
เครื่องเคียง
โอ้ เอาละก็ใช่ ที่พูดไปผมก็ทนไม่ไหวแล้วหิวมากเลย นี่พอรู้จะมาร้านโกชัยนี่อดข้าวมาวันนึงเผื่อโกชัยจะได้มีภารกิจเดี๋ยวลูกค้ามาต้องไปรับถูกไหม
ครับ
มายังไงไปยังไงที่นี่เปิดเมื่อไหร่ตอนไหนเวลาเท่าไหร่ติด
โกชัยซีฟู้ดนะครับเจ้าของร้านอาหารที่อยู่ ในลุ่มน้ำทะเลสาบจังหวัดสงขลานะครับเปิดก็ตอนเช้าเลยตี 8ตอนเช้าแล้วก็ปิดตั้ง3 ทุ่มหากแขก
ครับ
ต้องการที่จะลากยาวหรือว่านั่งติดลมก็สามารถที่จะลากออกไปได้
โอ้ดีจัง โอ้โห
มาหลายโต๊ะมาหลาย หลายหลายคณะก็ต้องสำรองอาหารไว้สักนิดหนึ่งเพื่อความไม่ล่าช้าของแขก
อ๋อครับ ครับ
search เข้าไปในโกชัยซีฟู้ดก็จะรู้
โกชัยซีฟู้ดเจอ
ครับโกชัย search เจอ
มีเพจอะไรไหม
มีเพจของโกชัยซีฟู้ดเหมือนกัน
โกชัยซีฟู้ดเหมือนกัน
ครับผม 0803653814 นะครับ
โกชัยครับวันนี้ผมมีของมาฝากนะฮะมีของมาฝากน้ำแกงส้มกึ่งสำเร็จรูป มีครบอยู่ในนี้หมดทุกอย่างแล้วนะแล้วขวดนี้มัน250ซีซีก็ใส่น้ำ500วันนี้ผมมอบให้คุณชัย ผมไม่ได้มาขายของเนี่ยมาฝาก
ครับผม
บอกไป
ขอบคุณมากครับลุงหรอยครับที่
ครับ ยินดี ดีใจมาก
วันนี้ก็ต้องขอบคุณลุงหรอยมาก
ครับเช่นกันเช่นกัน
ที่ได้มาช่วยเปิดร้านดีๆให้
ครับ ขอบคุณมากเช่นกันเช่นกัน
ได้คนได้รู้จักทั่วไป
ครับครับโอเคตามมาเลยครับ
ครับ ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับได้เวลาเลิกงามยามดีนะครับตั้งแต่เช้ากินข้าวครั้งเดียว ลองแกงส้มก่อนเนาะอันดับแรกเลยมากอยอต้องกินปลากระพงสามน้ำเห็นน้ำลายไหลปอดๆเลยครับยังไม่กินเลย นี่ เอาละ อร่อยจริง อร่อย รสจัดจ้านมาก ปลาหมึกผัดน้ำดำ ดูเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนาะ พูดไม่ออกต่อไปก็มากินปูดีกว่า กินแบบมืออาชีพ อร่อยจริงๆเวลากินเนี่ยพูดน้อยนะอันนี้แกงปลามีหลังนะ ปลาดุกทะเล ต้องใส่ใบยี่หร่าด้วยอร่อยมาก ใครหิวมาได้เลยนะครับ ตามลุงหรอยมาเลยนะตามมาเลย อร่อยทุกอย่างเลย ทีนี้ก็ ปลากระพงนะทอดน้ำปลา กินแบบทอดน้ำปลาแล้วอยากใส่นี่ก็ได้ครับ ใส่มะม่วงด้วย แล้วก็ราดไอ้นี่หน่อย โอ้ เอาใครอยากกิน เอาข้าวผัดออกผัดต่อ ข้าวผัดต่อนะครับ พูดไม่ออก ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะลุงหรอยพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่เกาะยอ แล้วก็พามารับประทานอาหารที่ร้านโกชัยซีฟู้ดอร่อยมากร้านนี้นะ กินไปแล้วอร่อยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ถ้ามาหาดใหญ่ เลยมาสงขลา อย่าลืมแวะ ร้านโกชัยซีฟู้ดเกาะยอรับรองไม่ผิดหวังลุงหรอยฟันธงท่านผู้ชมเจ้าของกิจการแบบไหนก็แล้วแต่อยากให้ลุงหรอยไปรีวิว ไปโฆษณา ทักมาได้ครับเราไปทั่วทิศทั่วไทย วันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามชมอย่าลืมนะครับพบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ชม มีความสุขผู้หญิงก็ให้สวยผู้ชาย ทุกคนจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ